สวัสดีครับ ผม MyCat หรือว่าหรือชื่อว่า Aun นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงสาเหตุที่ผมหายไปเป็นเวลาสองสัปดาห์น่าจะได้นะครับ ก็ สิ่งที่ผมหายไปไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะ ก็คือทางช่องผม โดน YouTube ปิด หรือว่าโดนตักเตือนเป็นเวลาสองสัปดาห์ฮะเขาเขาบอกเขาเขาส่งเขาเขาบอกว่า ทางคลิปที่ผมส่งไปคลิปที่ผมอัปโหลดไป มีมีอะไรวะ มี มันละเมิดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ YouTube นี่แหละครับ ละเมิดแบบยังไงวะ แบบทำผิดกฎอะไรประมาณนั้นแหละ ก็ในคลิปมันมีความรุนแรงอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ความจริงแล้วในคลิปอะผมแค่สอนโหลด เกมโปเกมอน ครับนะ เป็นเกมโปเกมอนเกมบอยแอดวานซ์นี่แหละแต่ที่ผมเล่นอยู่อะเออ มีน้องคนนึงเขาขอไม่ดิบอกไม่มีคนคนหนึ่งอะเขาขอให้ผมสอนโหลดหน่อย ผมก็เลยไปลองโหลด ผมก็เลยไปทำคลิปสอนให้ แล้วทีนี้ผมทำเสร็จ ผมผมผมก็เลยอัปโหลดคลิปลง แล้วทีนี้ไอ้คลิปนั้นน่ะ มันก็โดนลบ ผมก็คิดว่า ผมก็สงสัย เอ้ยทำไมมันลงไม่ได้วะ ต้องลองอีกรอบนึง เออ ลองดู รอบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เลยนอน นอนทีนี้ตื่นเช้ามา อ้าว เหตุผลรู้ได้ทำไม โดน โดน โดนนี้คลิปมันแบบยังไงวะ คลิปมันแบบมีการละเมิดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับแบบความรุนแรงอะไรแบบนั้นแหละ เออ มันไม่มีความรุนแรงตรงไหนว่าสอนโหลดเกมอะไรวะน่ะ เออ ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลาสองสัปดาห์ฮะ ผมโดน YouTube ปิด แบบการ การมองเห็นเกี่ยวกับแบบไอ้พวกนั่นนี่อ่ะ เออ นั่นแหละ ไม่สามารถโพสต์คลิปได้วะนั่นแหละ อืม ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูเป็นเวลาสองสัปดาห์นะ ผมก็เครียดเหมือนกันนะ โอ้ย มัน โอ้โห อุตส่าห์ช่องนี้ก็มาได้ไกลแล้วทำไมมัน มัน มัน มันได้แค่นี้วะ โอ้โห นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ ผมก็ไม่อยากจะเสียช่องนี้ไปด้วย ก็ อืม ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามให้แล้วกันนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ผมก็พูดงงๆไปงั้นแหละ ก็ อืม คลิปหน้าอาจจะไม่มีเกี่ยวกับโปเกมอน Radical Red อีกแล้วนะฮะ อืม บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ คลิปหน้าอาจจะไม่มีเกี่ยวกับโปเกมอน Radical Red แล้วแหละ อืม